อ่ะเฟิร์นเฟิร์นเป็นไงครับการชกวันนี้ครับ ดูแล้วการตัดสินด้วย
ผมว่าเอ่อรูปเกมการชกวันนี้ผมว่าผมดูว่าผมชนะผมเหนือกว่าครับยกหนึ่งยกสองเขาก็ทำอะไรผมก็ไม่ได้ มียกสามนี่ครับที่ผมติดมุมอยู่มุมแดงก็มีนอกนั้นก็ต่างคนต่างยึกยักยกหนึ่งยกสองเนี่ยผมผมว่าผมทำได้ดีกว่ามากครับ แล้วก็พอหมดยกสองเนี่ยกำลังจะขึ้นยกสามเห็นกรรมการเดินแจกเอ่อใบคะแนน เหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์เสียครับ แล้วหมดยกสามมาก็มารวมคะแนนเป็น scorecard ครับ แล้วเขาก็ให้ผมแพ้ครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับ ผมก็ผมก็ทำเต็มที่เลยครับ ผมขอโทษแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนครับ ผมทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วครับ ผมเอ่อไม่สามารถนำเหรียญทองกลับไปฝากประเทศไทยได้ครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับผม
ครับพูดคุยหน่อยครับการชกกันเจอกันครั้งนี้ครั้งที่สองเจอที่เมืองไทยกับครั้งนี้ดูอันไหนชกดีเราชกดีกว่ากัน
ครับ ผมว่าการชกที่ประเทศไทยเนี่ยด้วยด้วยการที่มีสภาพแวดล้อมแล้วก็เสียงเชียร์เนี่ย ชกดีจริงแต่ว่าวันเนี้ยผมทำได้ดีกว่าตอนที่อยู่ประเทศไทยครับ เพราะว่าผมต่อยจ๋าแจ้งกว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเขาก็ยึกยักยึกยักต่างคนต่างยึกยักแต่จ๋าแจ้งเนี่ย ผมว่าผมชัดกว่าครับ ครับผม
ซ้ายโต้ตลอดเลยนี่หว่า
ครับครับขอบคุณครับโอ้ไม่เข้าใจเลยพี่ผมไม่
มันเป็นตอนที่มีปัญหา
ผมตั้งหงิดใจนะเชื่อพี่ไหมพี่
มันจะเอารุ่นกูบอกไว้แล้ว
ไม่มัน
เชื่อผมไหมผมตั้งหงิดใจตั้งแต่ตอนผมยืนแล้ว
ไอ้ปินแม่ง
มันจะเอารุ่นนี้มั้ง
กรรมการ
มันจะเอารุ่นนี้
ใช่กรรมการมาอยู่ดีๆก็คอมเสียต่อยกันมาสองเป็นเป็นหวยแม่งแจ็คพอตที่ผมตลอดเลย
ปินน่ะ
เออโดนตลอดเลยรุ่นนี้ เปลี่ยนรุ่นปะเปลี่ยนรุ่น
เฉยๆอ่ะ
เขา
อันนี้โกงมันเห็นเห็นเลยเนี่ย หน้าด้านๆเลย
ไม่หวยออก
ตามมาเถอะ
หวยออก.